สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟนะครับที่ Zontes เพชรบูรณ์นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ Zontes นะครับประจำจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่เดียวกับศูนย์แลมเบต้านะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเราก็เช็ครถนะครับพร้อมส่งมอบ นะครับราคาตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ ฟรี crash bar ไฟสปอตไลท์นะครับมีกล้องหน้ากล้องท้ายให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสามสีนะครับสี น้ำตาลนะครับที่เขาเรียกว่าสีขิงนะครับแล้วก็มีสีเทา สีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นพื้น พื้นผิวนะครับจะเป็นพื้นด้านๆนะฮะเนี่ยพื้นตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นด้าน ส่วนสีดำกับสีเทาเนี่ยจะเป็นพื้นเงา นะครับ อ่าพื้นเงา ตัวนี้โช้คหน้านะครับ upside down สี่สิบเอ็ดมิล นะครับอ่าล้อนะครับล้อเป็นล้อซีลวดนะครับจานเบรกขนาดใหญ่นะครับ crash bar มีให้พร้อมนะครับ อ่าเราจะมาดูเรื่อยๆนะครับตัวนี้พิเศษนะครับก็จะมีพักเท้า คนขับนะครับสามารถยืนขับได้แล้วก็มีพักเท้าหลัง ท่อไอเสียนะครับดีไซน์แบบสวยงามเลย นะครับโช้คหลัง โช้คหลังก็ปรับได้นะครับผม ปรับ tension ด้านล่างได้นะครับข้างบนก็ ปรับตัวสปริงได้ด้วยนะครับมี sub tank นะฮะ อ่าบังโคลนท้ายอันนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ อ่า กันตกนะครับเบาะสวยงามฝาถังน้ำมันโอเค นะครับนี่ สวิตช์ควบคุมนะครับ ปุ่มอะไรไม่รู้เยอะมากนะครับฝั่งนี้ก็มีอย่างกับเครื่องบิน หน้าจอขนาดใหญ่นะครับหน้าจอเนี่ยปรับขึ้นลงได้นะ นะครับแล้วก็จะมี การแสดงของรูปแบบหน้าจอประมาณสี่ สี่ ห้ารูปแบบนะครับเนี่ยโช้คหน้านะครับปรับคอมคอมฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ปรับ tension ฝั่งนี้นะครับ อ่า ยู เอส บี นะครับชาร์จตรงนี้ได้ นะครับมีที่ห้อยแกง อ่า crash bar นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรง นะครับ crash bar นี่แข็งแรงมากเลยนะครับยึดติดกับตัวรถนะครับตัวถังรถนะฮะสปอตไลท์ก็ อ่าแจ่มดีนะครับสปอตไลท์แจ่มแจ่มมาก นะฮะอ่าท่านใดสนใจอยากได้นะครับก็ เพจนะครับ Zontes เพชรบูรณ์นะครับร้านออมอเตอร์ไซค์ นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับศูนย์อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ เดินเข้ามานะครับสอบถามกันได้ นะครับอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเจ้า สามหกแปด จี Enduro วาซานจริงๆแต่ก็คือ Adventure นั่นแหละนะโอเคครับ